เคยลืมไล่ คือถิ่นผู้ไทยเฮาสร้าง ประเพณีการฟ้อนการลำบ่ถิ่มปล่อย งานใหญ่ๆ น้อยๆ รักษาไว้ซอยกัน บ่เคยไล่ลืมถิ่มมูลมังตั้งแต่ก่อน มรดกน่าอ่อนซ้อนถิ่นผู้ไทยเฮาพี่น้อง ฉลองรวมแม่นร่วมกัน วันสำคัญของมื้อนี้ตั้งแต่เก่าดมนมนานมา ผู้ข้าขออนุญาต คันนับได้ 178 ปี รัชกาลที่ 3 ขอโทษเด้อ คือว่าเอกสารข้อมูลบ่ชัดเจน เพิ่งได้รับมาฮอดนี่เขียนให้กันอยู่ตรงนี้ รัชกาลที่ 3 ผู้เพิ่นได้แต่งตั้ง ให้สร้างแต่งแปลงหนองสูง พวกพ่อลุงอาวาทุกๆ คนก็คงฮู้ แม่ใหญ่ ฉวีวรรณ ขอประทานนำทาน การความจาผิดพลาด ปาดบ่อนไหนกะบ่ทอพี่น้องฮู้ คือเขาเจ้าเก่าหลัง คันสินับแต่ครั้งผู้สร้างก่อแปลงเมือง ชาติไทยเฮาเคยเจริญรุ่งเรืองแต่เดิมดาเขา เพราะเฮามีกษัตริย์เชื้อดินแดนตั้งแต่เก่า เผ่าผู้ไทยเฮาจั่งอยู่สืบได้จนเดี๋ยวนี้ต่อมา วัฒนธรรมของแม่ป้ายิ่งใหญ่มหาศาล คันตำนานเอามาขานเล่าให้เป็นกลอนได้ แต่ว่าในวันนี้ผิดตกบกพร่องตอนใดอภัยแน่ ฝากนำพ่อฝากนำแม่ ขอมาฟังเรื่องนี้ที่เฮาสร้างร่วมกัน ถือว่าบุญได้เคยสร้างนำกันมาตั้งแต่ก่อน อยู่คนบ่อนอยู่คนถิ่นก็ได้พ้อ คือวันนี้ได้พบกัน ศิลปะใหญ่น้อยมาฟ้อนแอ่นออซอน ทั้งเสียงพิณเสียงกลอง เสียงปี่ ยินสะอ่อนม่วนบุญกุศลธรรม เฮามาลำในวันนี้ได้มากันกับน้องพี่ บุญเฮามีจั่งได้พ้อ บุญล้นจั่งได้เห็น นี่ล่ะเพิ่นจั่งว่าโลกากว้างจักรวาลพึ่งแผ่น แดนสมุทรใหญ่กว้างขวางกั้นพระสุเมรุ เป็นเวิ้งว้างจางปางสุดประมาณ จักรวาลเวหาห่างดินแดนฟ้า ทิวาราตรีขัน คืนวันสลับคู่ สุริยันจันทร์เจิดจ้าดารารุ่งเจ้าคู่กัน มนุษย์เฮาทุกชาติชั้นเกิดในโลกโลกา ชื่อว่าคนจิตใจสูงกว่าทุกอันทั้งคาย เกิดแก่เจ็บตายนั้นอนิจจังมันบ่เที่ยง ทางสิหลบหลีกเลี่ยงไปได้กะบ่มี ดีกับชั่วเท่านั้นเป็นสิ่งอมตะ เฮาสิละสังขารกะอยู่ยงคงที่ บ่มีพังเพมางสูญหายได้เป่า ตราบต่อเท่า ดินฟ้า
ค่ะ
ถ่ายทอดไว้บอกเล่าเป็นประวัติ สัจจังเวอมตังวาจาบ่ตายหายสิ้น ถือเป็นสินสมบัติสร้างมรดกของน้องพี่ ประเพณีฮีตเค้าจั่งคงไว้กะบ่สูญ คำเว้าเอาสำเนาภาษาถิ่น เสียงหมอลำ เสียงหมอแคน ฟ้อนทุกกลุ่มผู้ไทยนี่คือมรดกของแผ่นดิน ถิ่นอีสานพื้นบ้านมีนานเนิ่นสืบต่อมา บุญผลาเฮาสร้างกินทานตั้งแต่ก่อน หลอนมาฮอดมื้อนี้ ประเพณีเพิ่นก่อตั้ง จั่งมาได้ แม่นพบกันจั่งมาได้ แม่นพบกันหันบ่มา โอ้ยหนอ โอ้ย เฮ้ย เรียนท่านประธานที่เคารพ นายบุญเรือง เมฆฉิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่านนายอำเภอ นายปิตินัท